สวัสดีครับผมพบกับ Beer Camping Tent นะครับ วันนี้มารีวิวระบบแบตในรถ สไตล์ออสเตรเลียนะครับ ตัวนี้เป็น รถ วีโก้นะครับ 4 ประตู แล้วก็เปลี่ยนกระบะท้ายเป็นตู้นะครับ ติดเต็นท์นะ แล้วก็ภายในก็มีตู้อลูมิเนียมนี่ครับ แล้วก็มาใส่แบตเตอรี่ นี่ครับ แบตเตอรี่ขนาด 300 แอมป์นะครับ 12 โวลต์ ระบบชาร์จ 45 แอมป์ อันนี้สามารถปรับขึ้นอีกได้นะครับ แต่ว่าเอาไว้ประมาณนี้ก็เหมาะสม แล้วก็ inverter PPE 3,000 วัตต์นะครับ หน้าจอแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อันนี้เราทดสอบใช้แอร์นี่เลยครับ เปิดแอร์ไว้ที่ 20 องศา เย็นสบายเลย เสียงลม เย็นสบายครับ เดี๋ยวมาดูมันกินไฟเท่าไหร่ กินไฟอยู่ที่ 930 วัตต์นะครับ ประมาณ 71 แอมป์ โอ้โห กินเอาเรื่องเลยครับ ใช้ได้ประมาณ 4 ชั่วโมง นี้แบตเตอรี่ยังชาร์จไม่เต็มนะครับ ตอนนี้ใช้ได้ประมาณ 4 ชั่วโมง สามารถใช้ได้ประมาณ 4 ชั่วโมงต่อเนื่องนี่ Air JPX นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง ปิดแอร์ก่อนนะ ลองปิดแอร์ก่อน ปึ๊บ ไปดูว่ามันกระแสไฟเท่าไหร่ นิดเดียวเองครับ ก็จะมีไฟแสงสว่างเห็นไหมไฟแสงสว่างซ้ายขวาข้างในตรงกลาง กินอยู่ที่ประมาณ-8 แอมป์แล้วก็มีตู้เย็นด้วยอยู่ฝั่งนู้น ตู้เย็นอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวไปรีวิวดูนะครับ รวมๆแล้วประมาณ 8 แอมป์เดี๋ยวเรามาทดสอบตัวของไดร์เป่าผม นี่ไดเป็นไดร์เป่าผม โอ้เกือบ 100 แอมป์นะครับ ก็ ใช้ได้นะ นี่สบายๆครับ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็มาใช้ได้ทำงานนอกสถานที่เสียบปลั๊กใช้งานได้เลย นะครับ inverter 3,000 วัตต์นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ที่เป็นตู้เย็นกัน นี่ครับ ตู้เย็นก็ ตัวนี้ดันเข้าไปล็อก เห็นไหมของ Iron Man ครับ ตัวถาดของ Iron Man แต่ตู้เย็นของ RPQ นะครับนี่ เอากดลงเลย นี่ ใช่ไหมเดี๋ยวถ้าเรามีของปุ๊บมันก็จะ balance น้ำหนักได้ แล้วก็เปิดตู้เย็นฟึบ ข้างในเย็นเจี๊ยบนะฮะ ยังไม่ได้แช่ของเดี๋ยวน้ำแข็งเกาะแล้วนะ โอเค ครับแล้วก็ปล่อยเลย ถ้ามีของมันก็จะ balance น้ำหนักได้ เวลาจะดันเก็บก็กดสไลด์เข้าไปสะดวกสบาย นี่สไตล์ออสเตรเลีย แน่นอนจริงๆครับ โอเค ท่านใดสนใจระบบไฟก็สอบถามข้อมูลได้นะครับ รับติดตั้ง คันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 1-2 วัน แต่ส่วนของกล่องเนี่ยลูกค้าไปทำมาแล้ว แล้วก็เราก็มาติดตั้งระบบให้นะครับ มีชาร์จ ตัวนี้เป็นชาร์จบ้านได้ด้วย นี่ครับ สามารถเสียบที่จุดสีฟ้าชาร์จได้เลยนะครับ ชาร์จบ้านได้ ก็อยู่ประมาณ 45 แอมป์ต่อชั่วโมง ผมทำไว้ประมาณ 45 แอมป์นะครับ โอเค ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลได้ครับ สวัสดีครับ